Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may come true. Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may come true. Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may
มึงวัด รอบอกไอเวนมึงวัดรอบอกไอเวน คืออะไรมึงวัดรอบอกไอเวน มึงวัดรอบอกไอเวนคืออะไรพี่ฮ่อ มึงวัดรอบอกไอเวน คือเฮียอะไรกูบอกว่ากูไปงานศพ บาลองมีบาลอง โอ้ ตัวแรกก็ไม่มีใครซื้อแล้ว อ๋อ <laughs> รอบอกไอ้สัสมึงก็เว้นดิไอ้เหี้ยกูรอบอกไอ้เหี้ยมึงเขียนติดกันวัดรอบอกไอ้ที่หาย <laughs> ตัดเอาอีกแล้ว วัดรอบอกกูทำไม่เป็นนะพี่เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกัน <laughs> โทษโทษโทษอันนี้กูผิดอันนี้กูผิดอันนี้ด่า แจ้งสคบนะไม่บอกราคา แจ้งสคบคือ ไอ้เหี้ย แจ้งสคบ แจ้งทำไมอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันบอกไม่ได้ ก็ไปบอกสคบมันบอกราคาไม่ได้ เพราะกูก็จำราคาป้ายไม่ได้สคบ เอาไงดีไม่บอกราคา กูก็ไม่รู้นะสคบคืออะไรเนี่ยรู้แต่สคสเนี่ย เอ๊ะหนูรู้ป่ะสคบคืออะไร แจ้ง ไอสัตว์ไปต่อไม่ได้แล้วสคบคืออะไรมึงบอกก่อนพี่ <laughs> ช่างมันเราไม่รู้ราคาเราขายขาดทุน อ่ะ ขายขาดทุน5 4 3 2ขายขาดทุน นี่ครับสคบสคสสวีตี้ อ๋อเป็นคำย่อเหรอ อ่ะจะแจ้งอะไรก็แจ้งแล้วกันก็ตอนเนี้ย แจ้ง ราคาบอกให้แล้วกันอ่ะต่อนะกูติดอ่างเลยนิกกี้แล้ว ซิมสัน แจ้งผอ.ผัวย่อยไง อันนี้มุกผอ.ผัวย่อย แจ้งสบก.ผิดกฎหมายนะไม่แจ้งราคาสคบ.สวย ครับเบบี โอ้ย มาก มึงกลัวแน่ มึงกลัวแน่ มึงขู่กู กูไม่ขายแล้ว กูก็ไม่เข้าใจสคบ.กูไม่ขายแล้ว กูไปเคลียร์สคบ.ก่อนมึงอ่านเม้นทันไหม กูก็ตาตกด้วยแหละ มึงก็บอกราคาจะได้จบๆก็กูจำไม่ได้กูไม่ได้เป็นพ่อค้า วัดรอบอกหน่อยเขาอ่านโคโรนาเด้ออะไรโคโรนาโด มาดูไม่มีตังค์ซื้อ ดีครับพี่ช่วยกันสคบสำนักงานคุ้มครอง แห่งบ้านกกอกนั่นลุงพล แจ้งกบพ.ไม่ขายแล้ว
ขาดทุนม.33 รับสแกนไหม คืออะไรม.33 คืออะไร เอานี่ก่อน ไม่มีมไม่มีอะไรเลย จบมหาลัยแล้ว
นะฮะ คุณเบิร์ตธงชัย ป๋าเทพลายเซ็นนะครับเลือกเอา คุณ พี่เบิร์ตเสียใจ เออว่ะ ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไรพี่ อยู่กับผมก็ได้ พี่เบิร์ต เฮียถ้าเขาเห็นคลิปเนี้ยกูว่าเขาไอ้นี่ว่ะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่ขายแล้ว เข้าใจเลยไปสะดุดตรงเม้นนั้นน่ะพี่เบิร์ตเสียใจอ่ะ เฮียเราเอาเข้ามา แต่ป๋าไม่เสียใจหรอก ป๋าคนเดียวอ่ะป๋าคนเดียวแบบไอ้นี่ช่วยกันนะครับเดี๋ยวแคปไปดูว่าราคาซื้อมาเท่าไหร่นะครับขายเท่าทุนนะฮะขายเท่าทุนนะฮะแคปนะครับ แล้วสี ไหนอ่ะ ก็มึงซื้อก่อนไงแล้วสีไหนมึงก็ซื้อแล้วมึงก็จะลุ้นไง
Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday.